สวัสดีค่ะพี่น้อง ข่อยไปสอบมาแล้ว สอบเสร็จแล้ว อุ้ย ผ่าน ดีใจแฮงหลายพี่น้อง เบิ่ง ข่อยฟ้าวแฮงหลาย ข่อยสิมาซื้อแนวกิน ข่อย <laughs> ลืมเปลี่ยนรองเท้า ใส่รองเท้าตอนหน้าร้อนมา เบิ่งแอปเปิลบ้านเขาแต่แซ่บเนาะ แดงว่าซั่น แต่ว่าข่อยบ่กินละ ข่อยบ่อยากกิน ข่อยสิกินอันนี้ ข่อยอยากกินอันนี้ อันนี้แซ่บกว่า เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ก่อน เบิ่งผักเบิ่งอีหยังบ้านเขาพี่น้องเอ้ย เขาขายกันเป็นต้นๆ เลย ผักชีลาว เป็นกระถางน้อยๆ เป็นต้นใส่ ฮีหกหน่วย เหี่ยวเบิดละ ข่อยสิมาหาซื้อผักไปกินกับปลาแดกบองข่อย
Missä on se hyvä kurkku?
Loppu.
Voi voi.
Eilen on tässä. Mutta nyt loppu, ei ole.
Eilen oli tässä.
Niin joo, sama. เพิ่นถามหาแตงกวา แตงกวาของประเทศอื่นแซ่บ แต่ว่าประเทศที่มีธงฟินแลนด์บ่แซ่บ แตงกวาประเทศอื่นน่ะมันสิออกหวานๆ จักหน่อยนะพี่น้อง มันก็เลยแซ่บ บ่มีแล้วมันเบิด เบิ่งอาหารบ้านเขา เป็นปลาอัดกระป๋อง เป็นอีหยัง ห้างนี่แหละที่ข่อยเคยมาฝึกงานตอนข่อยเรียนหนังสืออยู่นะ เบิ่งนี่ต้นกะเพรา ใบกะเพราบ้านเขาก็ใส่กระถางน้อยๆ มันมีดิน มันมีดินอยู่ข้างใน คนที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกลาวสิฮู้จักอยู่เนาะ แต่ว่าคนไทยเฮาให้เขาบ่เคยมาอยู่นะ ข่อยก็อธิบายให้ลาวฟังแล้วนะ ว่ายามเขาขายกัน เขาขายกันแบบนี้พี่น้อง เขาปลูกใส่กระถางจั่งซี้เลย น้อยๆ จั่งซี้เลย ยามเขาซื้อไป เขาซื้อแบบนี้เลย เขาบ่ได้มาเด็ดยอดเด็ดหยังคือบ้านเฮาเด้ น้ำบักนาว Riittääkö kaksi?
Riittää.
โอเค
Eikö nää ota?
ไปกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวข่อยซื้อผักซื้อกับข้าวก่อน แค่นี้ละ